ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับช่อง แม็กกี้หัวร้อนเกมมิ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีเสียงอะไรหรือเปล่า แฮผมอยู่ที่โกดังนะครับ โอเค เขาได้บอกเฮ้ยใช่อยากซื้อนะครับซื้อผิดท่าครับซื้อท่าคาบินะครับผมลืมอ่านชื่อท่านะ ก็เลยซื้อผิดครับ โอเคช่างมันเถอะ วันนี้ผมจะแข่งกับใครเดี๋ยวว่าผมไม่มีใครแข่งกับผมด้วยเลย แข่งคนเดียวก็ได้นะครับไม่เป็นไร ไป แข่งคนเดียวก็ได้ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมเปลี่ยนท่านะครับจากท่า เขาเรียกว่าอะไรวะ ท่าไอ้นี้นะครับท่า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  ท่าทริกกี้เฟสสามนะครับเปลี่ยนเป็นท่าทาบิหรือว่าท่าอื่นนี่แหละหรือท่าทริกกี้เหมือนเดิมนะครับผมก็ไม่ได้จำนะ โอเคเริ่มได้ เป็นอะไรดี แฮงแฮงก็แฮก เสียงเกมมันจะดังหน่อยครับขอโทษครับ ว้าวผมอยากได้ปุ่มแบบนี้ครับ ว้าว ไม่ใช่เพลงที่ต้องการ แต่ก็ช่างเถอะ อะไรวะเนี่ย อืมโอเคดูผมที่เจอก็จะได้นะครับ เสียงก็หน่อย เดี๋ยวดังเกินนะ ถ้าไปเล่นทีผมกดเจ็บนี่ตายเลยนะครับ โอ้โหนี่มันว่ามันแข็ง มากๆ ผมสอง เดี๋ยวนะนะได้ดิ ว้าว ไปอีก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  ว้าว อ๋ออ๋อผมกด จบ อีกสักเพลงหนึ่งคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เอออีกสักเพลงหนึ่ง เพิ่มเพลงใหม่เข้ามาผมไม่รู้มันชื่ออะไรผมไม่ได้อ่าน เหมือนเดิมผมขี้เกียจอ่านนะครับ ทุกคนก็รู้นะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเออ บางคำมาอ่านออก กดปุ๊บมาเลยครับเลือกคนเดียว ไม่ต้องรอ โว้ มาทำนองคุ้นๆวะ ทำนองคุ้นๆครับ ตัวละครบีไม่ใช่ตัวของฮาราบีนะครับมันเป็นตัวละครหลักของผมนะครับมัสคอตหลักของช่องนี้นะครับ ที่ผมที่มันถืออยู่ โอ้ตัวละครเก่าผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำตั้งแบบ เฮ้ยโอ้ แค่สองหมื่นนะครับ เป็นไง อันนี้เพื่อนผมยังไม่เล่นนะครับ เพื่อนคุณครับหรือว่า เอ พี เค สองศูนย์หนึ่งศูนย์ครับเขายังไม่มาเล่นครับ ผมลืมบอก ใครแอดผมมาแอดไม่ได้นะแต่เพื่อนผมจะเต็มแล้วครับ เออเพื่อนผมจะเต็มแล้ว เพราะเดี๋ยวเขาบอกว่าจะทำให้เพื่อนเต็มนะครับ ถ้าเพื่อนผมจะเต็มแล้วพอผมจะอัดคลิปผมก็ต้องรู้ว่าต้องมีคนมาแอดผมนะผมก็เลย บอกเพื่อนครับ ก็เลยเต็มผม ทำไมมันเหลือแค่สองนี้นะครับ ผมชอบมึงกับผมก็ผม เหลือแล้ว จบ ไม่เป็นไรแถมอีกสักเพลงหนึ่งก็ได้ผมยังติดใจอยู่นะ แต่นี่เพลงสุดท้ายนะครับ เออ ไม่เอาเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบาย